กินเพื่อยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกันแนวกินบางอย่างมันบริสแทบ์สำหรับไทยเขาอาจมีคุณค่าประดับหน้าตาให้บางคนแต่บางอย่างมันแพงเกินโตรู้ล้าเกินไปเขากินดุบ่ได้เฮากินตามต้นทุนกินหรูกินแพงเกินโตกินโก้กินหรูเกินไปจากการกินเสียนให้สุกมันกระเหตุให้ทุกข์เพราะการกินได้กินซ้ำที่เฮามีกินซ้ำที่เขามีบรแเ่นมีซ้ำใดก็กินจนเบิดอดแน่อิ่มแน่นี่แหละเขาเอื่นว่าชีวิต ผู้ใดเขาลำรวยมีเงินมีท้องเขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลยมันเป็นคาิยมทางสังคมบ่มีไผผิดไผถือดอกถ้าเขาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสรา้างบ่หาบ่าเฮ็ดมันก็บ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามากินตามพ่อตามแม่ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆมาท่วทีบท่วแดนสุดท้ายผมเสือว่าบ่มมีผู้ใหลืมแนวกินอีพอยอีแม่ของเฮาได้ดอกบอม่มแมนป็นแต่ไทยเฮาเป็นสุคนเป็นสุเชื้อชาติเป็นทั่วโลกจนการเวลายุคสมัยสังคมเปลี่ยนไปคนเฮามีความคิดเปลี่ยนไปจากกินตามต้นทุนตามครอบครัวเหตุงานมีเงินขึ้นแน่กระบอบแปลกเลยที่อยากกินของดี